สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายเอกนิตินิติธรรมประภาสอธิบดีกรมธนารักษ์นำคณะผู้บริหารกรมธนารักษ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 14 มกราคม 2568 เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัยจำนวน 4 รายการดังนี้ ชุดเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกประกอบด้วยเหรียญทองคำขัดเงาเหรียญทองคำธรรมดาเหรียญเงินขัดเงาเหรียญเงินธรรมดาเหรียญคิวโปรนิเกิลขัดเงาเหรียญคิวโปรนิเกิลธรรมดาเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 70 มิลลิเมตรและเหรียญทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตรเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคิวโปรนิเกิลขัดเงาชนิดราคา 20 บาทเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกคิวโปรนิเกิลธรรมดาชนิดราคา 20 บาทเหรียญที่ระลึกทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตร ร้อยตำรวจโทมนัสโนนุชประธานมูลนิธิ Miracle of Life และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากในงานกาชาดประจำปี 2566 และประจำปี 2567 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวปุณณดากนกรัตนโชติผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัยมั่นคงสุขภาพและสิ่งแวดล้อมบริษัทแวลูราเอเนยีประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนโครงการวิจัยการฟื้นฟูปะการังแบบอาศัยเพศในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รองศาสตราจารย์ณัฐพัฒน์เพชรอาภรณ์ที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการบริษัท THCCDC จำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน Thailand Challenge Cup Dance Competition 2024 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางมณีรัตน์วัฒนสมบัติรองประธานกรรมการมูลนิธิธารน้ำใจนำคณะกรรมการมูลนิธิและผู้บริหารสถานศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากมูลนิธิให้ได้รับรางวัลเกียรติคุณสัญญาธรรมศักดิ์ดีเด่นและดีประจำปีการศึกษา 2567 ในโครงการเชิดชูเกียรติสถานศึกษาที่สร้างคนดีให้สังคมด้วยการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่นระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการในโอกาสนี้ผู้แทนสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลระดับประถมศึกษาประเภทดีเด่นได้แก่โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยและประเภทดีได้แก่โรงเรียนรัตนโกสินทร์ 9และระดับมัธยมศึกษาประเภทดีเด่นได้แก่โรงเรียนพระแม่มารีสาธรรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายมนตรีคนเลผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยองและประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บริหารและครูกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการจัดการศึกษาของกลุ่มโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ในโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2568 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาด้วย นางสาวสิริกุลเก่าราชการผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานครและประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศนำคณะผู้บริหารและครูกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2567 นายพัฒนาพัฒนทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำคณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะผู้บริหารและครูกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติราชการของกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในโอกาสนี้คณะผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและคณะผู้บริหารและครูกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2568 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาด้วย ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บริหารมูลนิธิคริสตจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยและกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตเพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนที่อยู่ในโครงการของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริจำนวน 33 แห่งและกราบบังคมทูลรายงานความร่วมมือกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนกลุ่มด้อยโอกาสต่างๆ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววราภรณ์รุ่งตระการรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียและข้าราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อการพัฒนาการศึกษาในภูมิภาคเอเชียทุนการศึกษาพระราชทานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคเอเชียทุนการศึกษาพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทุนการศึกษานามพระราชทานลุ่มน้ำโขงพิจัยของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีการศึกษา 2567
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายเรื่องอองโคจิเนซิสการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลประจำปีการศึกษา 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เวลา 12:51 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น 10 อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงบรรยายในรายวิชาเรื่องการเกิดโรคมะเร็งหรืออองโคจิเนซิสพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 3 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2568 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์เป็นวันที่ 2 ในวันนี้ทรงบรรยายพระราชทานในหัวข้อที่ 3 Oncogenesis และ Growth and Growth Control ยีนมะเร็งและการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ และหัวข้อที่ 4 Tumor Suppressor Genes ยีนยับยั้งการเกิดมะเร็งและการควบคุมวัฏจักรของเซลล์ ต่อจากเรื่องกระบวนการและขั้นตอนการเกิดมะเร็งและชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง เนื่องจากโรคมะเร็งเกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ของเซลล์ที่แบ่งตัวและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถควบคุมได้และเกิดได้จากไวรัสที่เข้าแทรกแซงเข้าไปในเซลล์และเข้าควบคุมการทำงานของยีนในเซลล์ที่ปกติ ซึ่งจากการศึกษาวิจัยในระดับโมเลกุลพบว่าการกลายพันธุ์ของยีนการแทรกแซงของยีนหรือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของโครโมโซมสามารถเพิ่มการแสดงออกของยีนมะเร็งในสภาวะปกติเซลล์จะถูกควบคุมให้มีการเจริญเติบโตในอัตราที่เหมาะสมแต่เมื่อมีการแสดงออกของยีนมะเร็งที่สูงกว่าปกติเซลล์จะถูกกระตุ้นให้มีการแบ่งตัวเร็วขึ้นและต่อต้านกระบวนการตายของเซลล์ นอกจากยีนมะเร็งแล้วยังมียีนยับยั้งการเกิดมะเร็งหลายชนิดที่ทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นยีน P53 ที่สร้างโปรตีนจำเพาะซึ่งทำหน้าที่ตรวจจับความผิดปกติทางพันธุกรรม จากการศึกษาในผู้ป่วยพบว่าการกลายพันธุ์ของยีน P53 ที่มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้ นอกจากนี้การกลายพันธุ์ของยีนที่ทำหน้าที่ควบคุมวัฏจักรของเซลล์อาจก่อให้เกิดมะเร็งขึ้นผ่านกระบวนการต่อต้านการทำลายตัวเองแบบอัตโนมัติซึ่งการกลายพันธุ์นี้อาจเกิดจากกรรมพันธุ์หรือถูกกระตุ้นจากปัจจัยภายนอกก็ได้ ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นและทรงมีพระวิริยะอุตสาหะพระราชทานความรู้แก่นักศึกษาแพทย์เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสามารถนำไปต่อยอดช่วยเหลือประชาชนได้ต่อไป ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 10:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา 2567 สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 2,648 คน ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเชื่อได้ว่าคงจะมีความรู้ทั้งในทางวิชาการและปฏิบัติการพร้อมอยู่ความรู้ทั้งสองส่วนนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อบัณฑิตเองและต่อสังคมมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความจริงใจและบริสุทธิ์ใจในการนำไปใช้เป็นสำคัญความจริงใจดังกล่าวหมายถึงการนำความรู้ไปใช้อย่างสุจริตและถูกต้องด้วยความซื่อตรงต่อหน้าที่ต่องานที่ทำและต่อเป้าหมายที่ดีที่เจริญส่วนความบริสุทธิ์ใจหมายถึงการนำความรู้ไปใช้ด้วยเจตนาที่ดีที่บริสุทธิ์ไม่มีความคิดร้ายหรือความปรารถนาแอบแฝงใดๆที่ไม่สมควรความจริงใจและบริสุทธิ์ใจโดยในนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดในการนำความรู้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แท้แต่อย่างเดียวไม่เป็นโทษเสื่อมเสียหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ทางเทคโนโลยีซึ่งถ้าไม่นำไปใช้ด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงแล้วอาจจะก่อให้เกิดผลเสียได้อย่างมากจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัณฑิตทุกคนจะเห็นความสำคัญในข้อนี้แล้วนำไปพิจารณาฝึกฝนอบรมจิตใจตน